โยมดูตอนที่พุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้ คนทั่วโลกธาตุเนี่ย เป็นมิจฉาทิฏฐิหมดจริงไหม แล้วท่านรู้ความจริงอยู่คนเดียว โอ้ยากไหม หนักหนาสาหัสกว่าเราเยอะแต่พุทธเจ้าก็ค่อยๆไป ชีวิตท่านก่อนตายปรินิพพานก่อนปรินิพพาน สี่สิบ กว่าปีที่ท่านสี่สิบห้าปีที่ท่านเผยแผ่ คำสอน เห็นไหม จากคืนตรัสรู้ ท่านก็จาริกไป ได้หนึ่งคนได้ปัญจวัคคีย์ห้าคน ได้สิบคนสามสิบคน เท่านั้นเท่านี้ แล้วก็ไปเรื่อยๆอยู่ ให้ความรู้ กับคนที่ เขาอยากฟัง เขาเชื่อศรัทธาเรา ให้ความรู้กันไปทีละเล็กทีละน้อย ความรู้ในส่วนวิจิกิจฉาศีลปตปรามาส <coughs> เราวางไปก่อนก็ได้ <coughs> เราก็ดูบุคคล อย่างเวลาพุทธเจ้าไปสอนปริพาชกบางคน ก็บอกว่า อย่าคิดว่า วัตละใดที่ครูอาจารย์ท่านเนี่ย เห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วเราจะให้เลิก ก็ทำไป ความเชื่อใดที่ครูอาจารย์ของท่านเนี่ยให้ทำเนี่ย ก็ทำไปก่อนได้ แต่ถ้าลองเอาตรงนี้ไปพิจารณาสิ นะ ก็เอาปฏิจจสมุปบาทไปให้เขาพิจารณา แต่ตรงเนี้ย คนถ่ายทอดต้องเก่ง คนถ่ายทอดต้องเก่งดังนั้นเราต้องกลับมาฝึกตัวเราเองให้เก่งเรื่องปฏิจจะ เรื่องของกรรม เรื่องของที่ตั้งวิญญาณเรื่องของอะไรต่ออะไรพระสูตรต่างๆเนี่ย ในจิตมโนวิญญาณเรื่องของกรรมอะไรต่างๆจากนั้นเราค่อยๆถ่ายทอดเรื่องพวกนี้ โดยที่ยังไม่ต้องให้เขา ไปละเลิกอะไรต่ออะไร แต่เมื่อเขามีความรู้และเข้าใจแล้ว เขาจะวางเขาเอง นะ เขาจะวางเขาเองโดยอัตโนมัติ นี่ เราให้เขาเคลียร์ด้วยตัวเขาเองใช่ไหม เรื่องพวกนั้นเราไม่ไปเคลียร์ให้เขา สิ่งที่เราให้เขาคือองค์ความรู้ที่ถูกต้อง ให้ความรู้เข้าไป และความรู้อันดับแรกก็คือสักกายทิฏฐิ แก้ทิฏฐิ เขาให้ได้ ให้เขาเข้าสู่สัมมาทิฏฐิให้ได้ว่าทุกอย่างไม่เที่ยง แตกสลายเป็นทุกข์ เป็นอนัตตา เก็บตัวนี้ก่อน ศีลปตปรามาสวางไว้ วิจิกิจฉาวางไว้ก่อน เพราะมันเป็นสังโยชน์ตัวที่สองที่สาม ซึ่งพวกสัทธานุสาลีธรรมานุสาลีก็ยังเคลียร์ไม่หมด ไปหมดตอนโสตาปัตติผล นะ สัทธานุสาลีธรรมานุสาลี ยังไม่ได้ผลของโสดาบัน เพราะจะได้ก่อนตายแน่นอน ดังนั้นตินนาง สัญโยชนานังยังไม่ปริคยา เพราะตินนางสัญโยชนานังจะปริคยาต่อเมื่อโสตาปัตติผล แต่เขาจะได้ผลก่อนตาย และเขาก้าวล่วงปุถุชนแสดงว่าข้อหนึ่งเขาผ่าน ข้อหนึ่งเขาผ่านแต่สองสามยังเหลือเศษ ดังนั้นสองสามไม่ใช่ง่าย มันยังเหนียวอยู่ ให้ความรู้ไป ธรรมดาธรรมดาปฏิจจสมุปบาท พอผู้เจ้าให้ความรู้ปฏิจจกับพวกลูกศิษย์ของพราหมณ์ เข้าใจแล้วผู้เจ้าถามว่ายังอยาก ทำอย่างนั้นอยู่ไหมไม่แล้วพระเจ้าค่ะ ต้องการอิทธิปาฏิหาริย์ไหมไม่แล้วพระเจ้าค่ะ ปฏิเสธหมดเลยด้วยตัวเอง โดยที่เราไม่ได้ไปบังคับเขาหรือไปชักชวนไปอะไรแค่ถามเฉยอยากได้ไหม อยากสนใจไหมไม่สนใจละ ใช่ไหมอ่า วันนี้ให้โยมไปกราบกองไฟโยมทำกันไหม เอ้าทำไมไม่ทำ ใช่ไหม เพราะว่าโยมบอกว่าโอ้คงไม่ได้ประโยชน์ครับ <laughs> ใช่ไหมอ่า อย่างเงี้ย เพราะว่าการหลุดพ้นไม่ได้เกิดจากตรงนั้นครับโยมมีเหตุผลในการตอบได้ ใช่ไหม นั่นแหละ แล้วเราก็ค่อยๆให้ความรู้ไป คนที่ยังรู้ยากวางเขาไว้ก่อนไม่เป็นไร เราเสียเวลากับเขาห้าปีเราได้เขามาคนหนึ่งไม่คุ้ม ห้าปีเราได้กับคนที่อยากฟังได้อีกต้องเยอะใช่ไหมเอออย่างนั้นดีกว่า นะอ่า